เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการ FMTV ทีวีเพื่อมนุษยชาตินะคะรายการตำนานเพลงบรรเลงธรรมค่ะขณะนี้นะคะเราก็มาพบกับท่านผู้ชมนะคะในวันอาทิตย์ที่อากาศ กำลังสบายๆนะคะ
ค่ะ
ฝนจะตกบ้างไม่ตกบ้างครับ
ตรง ดิฉันก็รอยทรายดีรัตนาค่ะ
หินทองดีรัตนาครับ
พลอยชมพูค่ะ
วันนี้เรามากันพร้อมหน้าพร้อมตาบนที่โต๊ะแห่งนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
แสดงว่าเราวันนี้เราต้องมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เป็นรายการที่พิเศษมากอย่าไปไหนนะคะ
เหรอคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็
เป็นรายการสดครับวันนี้
สดนะคะค่ะ
ครับผม
ไปไหนไม่ได้ ต้องติดตามให้จบ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรตื่นเต้นล่ะคะคุณหินทอง
มีรายการตื่นเต้นเพราะว่ารายการของเราจะเป็นแบบว่าเรามาร้องเพลงของชาวโศกเองบ้างจะมีดารารับเชิญมามั่งแล้วก็มี
อืม
สารพันต่างๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้
ค่ะ
เราได้ไปพบกับนักร้องดาราที่มีชื่อเสียงโด่งดังประมาณช่วงปีพ.ศ.
อืม
2531 ถึง 33 นะครับ
ค่ะ
ท่านนี้เป็น นักร้องและเป็นนักแสดงด้วยนะครับแล้วก็ เราพบกันเนี่ยได้ทราบว่า เขามีจิตใจที่เป็นธรรมะด้วยครับแล้วเขาทานมังสวิรัติด้วยครับ
ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วเขาก็ยังเป็นดาราดังอยู่นะคะ
ใช่ครับยังดังอยู่ครับ
แม้ว่าจะดัง
วันนี้เราก็ต้องโอ้โหต้องลุ้นมากว่าเขาติดธุระเยอะ
ถึงปี แม้บอกว่าตื่นเต้นพูดผิดพูดถูกที่ต้นรายการนะคะ
ครับผมครับผม ก่อนอื่นเลยเราไปฟังเพลงของเขาซะก่อนดีไหมครับให้ผู้
ก็ ไปฟัง ค่ะแล้วเดี๋ยวจะได้ท่านผู้ชมดูซิว่าเขาคือใคร
ลองทายดูที่ว่าคนที่เขาทานมังสวิรัติแล้วเขามาออกรายการเราคราวนี้เป็นใครนะครับ
ใช
ค่ะแล้วเขาก็ยัง่รูปหล่อเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราจะบอกว่าเขาจะร้องเพลงอะไรด้วยครับเราไปพบกับเขาก่อนเลยครับขอเชิญครับ
ค่ะเชิญค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ตบมือได้นะ
ใครจะมีแต่ตังก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใคร จะคอยแข่งกันไปไหนปล่อยตามใจเขา ขอแต่มีแต่เธอแต่เธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา มีแต่เธอก็ลืมความเหงา นั่นก็พอแล้ว สิ่งใด ดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครก็ไม่เคยอยากจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอที่ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม สิ่งใด ดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครก็ไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอที่ใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เธอที่ใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
โอ้เรียกว่าท่านผู้ชมทางบ้านยุ่ง
โอ้
ยุด
ในห้องผมนี่แบบโยกไปโยกมากันใหญ่เลยนะครับ
ร้องตามไปได้เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ขอเชิญสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขอเชิญพบกับคุณวิลลี่ออร์แกนคร
สวัสดีค่ะ
แจ้งค่
ค่ะสวัสดีพร้อมกัน
ับ
ะ
เลยนะคะ
ในห้องส่งนะสวัสดีทางบ้านทุกท่านเลยครับสวัสดีครับ
โอ้ค่ะไม่
ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้วครับ
ค่ะ
สวัสดีทางบ้านอีกครั้งนะครับแล้วก็ในห้องส่งทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ รู้สึกว่าเป็นเกียรติกับรายการเรามากที่ได้คุณบิลลี่มาออกรายการของเรานะคะ
อืม
ครับยินดีมากๆครับที่ได้มีโอกาสมาออก
ค่ะ
ค่ะ
ที่ช่องนี้นะครับ
อืม
ครับผม
ก็รู้สึกว่า เหมือนสถานีของเราเล็กๆแต่ว่าได้คนแบบว่า
เปอร์สตาร์เนาะแบบ
ระดับ
ไม่หรอก
ได้วงการ
ซูเปอร์สตาร์
ครับผมว่าจริงๆคืออย่างผมมาออกนะผมก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเรารู้ว่าสถานีช่องนี้ไม่ได้เป็นองค์กรที่ดำเนินการเพื่อธุรกิจ
เพลง
ค่ะ
ครับผม
นะฮะปกติถ้าฟรีทีวีทั่วไปเนี่ย
อืม
ครับ
นะฮะเขาก็จะเน้นในเรื่องของธุรกิจการค้า
ค่ะ
นะฮะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าหมายถึงว่าจุดมุ่งหมายของสถานีนี้ผมว่าแหมชื่อก็ยิ่งใหญ่นะฮะ For Mankind ใช่ไหม
ค่ะ
ใช
<laughs> เพื่อมนุษยชา
่
เพื่อมนุษยชาตินะฮะก็รู้สึก
ติ ครับ
อืม
ว่า เราควรจะมีสื่อแบบนี้เยอะ
ค่ะ
ครับ
ๆนะฮะ
อื
อืม
ค่ะ
ม
ค่ะ
ก็ตอนนี้
ถอดแว่นนะครับเดี๋ยวหาว่าเข้มเกินไป
<laughs> ก็บิลลี่
<laughs>
บิลลี่เข้มเนาะ
ที่บิลลี่เข้มใช่ไหมครับ
ฮะสมัยก่อนนะครับสมัยวัยรุ่นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็ยังเข้มเหมือนเดิมนะคะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วฮะออกไปทาง
ค่ะก็นะ
อืม
ซีดๆหน่อย
คะ คุณบิลลี่ก็เป็น
อืม
ลูกครึ่ง
ครับผม
เป็นลูกครึ่งไทย
อืม
ไทยฟิลิปปินส์อเมริกันคุณพ่อก็เป็นครึ่งอีกทีหนึ่งเพราะว่า
ฟิลิปปินส์
อืม
ปู
อ๋อ
อืม่
ผมเนี่ยเป็นจริงๆแล้วเป็นทหารอเมริกันที่ไปรบสงครามโลกครั้งที่สองแล้วก็ถูกส่งไป
อ๋อ
อ่า
ประจำที่ฟิลิปปินส์
อืม
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะก็ไปแพร่พันธุ์อยู่ที่นู่น
ค่ะ แปล
แค่พัน
ฮะ แล้วก็คุณพ่อใช่ไหมคุณพ่อก็เป็นลูกครึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า
แล้วคุณพ่อก็ได้ทุนเป็นนักเรียนทุน
ครับ ครับ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็มาเรียนที่กรุงเทพ
ค่ะ
อืมฮึ
นะฮะรู้สึกว่าจะเป็นทุนถ้าผมจำไม่ผิดFIT
อืม
นะฮะก็คือเกี่ยวกับด้านวิศวะแล้วสมัยนั้นเขาก็จะมาเรียน
อืม
นักเรียนทุนเขาก็จะมาเรียนที่อาคารของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ที่คุณพ่อเป็นนักดนตรีเป็น
ไม่เลยฮะไม่
ไม่เลย
มีสายเลือดเลย
แล้วมันเป็นเชื้อมาจากตรงไหน
ทางคุณแม่ฮะทางคุณแม่
อ๋อคุณแม่เป็น
อ๋อ
คุณแม่เป็นคนไทยครับ
อ๋อ
นะฮะคุณแม่เป็นคนไทย 100%
ชาวอะไรไม่รู้
เป็นนักดนตรี
ชาวไทยครับ
จังหวัดอะไร
กรุงเทพครับกรุงเทพสีลมครับบ้านอยู่วัดแขก
อ๋ออยู่กรุงเทพ บ้านอยู่เพียงอ๋อ
อ๋อ
ครับผมแล้วก็
แค่
แล้วเป็นที่ว่าเป็นศิลปินคุณแม่เป็นศิลปินแบบไหน
แต่คุณแม่ผม ถ้าทางญาติผมก็มี
คุณแม่เนี่ย
ฮะคุณแม่เองก็คือถ้าไม่ได้ประกอบอาชีพเป็นนักดนตรีนะฮะแต่ท่านก็เล่นเปียโน
ครับ
อ๋
อ
อ๋อ
นะฮะแต่
ืม
อ
ได้เล่นเปียโนคลาสสิกนะฮะแต่
อืม
อืม
ว่าปัจจุบันท่านเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ท่านเสียชีวิตไปประมาณ20 กว่าปีแล้ว
อืม
อืม
นะฮะแล้วก็แต่ทางบ้านคุณแม่ก็ทางญาติก็มีเล่นดนตรีเยอะตั้งแต่รุ่นคุณทวดก็เล่นดนตรีกัน
อืม ส่วนมากสมัยก่อนเนี่ยในยุคที่เริ่มดนตรีของไทยๆและที่เป็นเล่นเป็นสากลเนี่ยจะมีชาวฟิลิปปินส์เข้ามาเยอะเนาะ
แต่ทางผมนี่ไม่ใช่เป็นสายทางนั้นเพราะญาติทางคุณพ่อนี่ไม่มีนักดนตรีเลยฮะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
ได้ญาติมาเป็นนักดนตรีทางไทยนี่
ของคุณแม่
ทางไทยหมดเลยฮะ
อืมไทยแท้
ครับ
โอแกนเป็นนามสกุลพ่อ
อ่า
ใช่ครับแต่ถ้านามสกุลคุณแม่ก็มิตกริน
อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
จักรินอือฮึ
ค่ะก็
คุณตัวจะถามอะไรหรือเปล่าครับ
จะถามถึงคืออย่างรายการเรานี่เป็นรายการตำนานเพลง
ค่ะ
ครับ
นะฮะ
ก็อยากจะถามเรื่อง
ต้องเก่าแล้วถึงจะมาออกได้
คือ
ใช่
ใช่
คนเราเขาเรียกว่ามันมีอดีต
ชื่อตำนานเพลง
ฮะ
ครับ
ปัจจุบันแล้วก็อนาคตใช่
และอนาคต
ใช่ครับ
ไหมคะแล้วนี้เราก็ก่อนที่เราจะพูดถึงปัจจุบันหรือจะดำเนินไปจนถึงอนาคตก็อยากจะรู้อดีตนิดนึงว่า
ค่ะ
ครับ
มีผลงานอะไรได้รับรางวัลอะไรเพราะว่าได้ทราบข่าวว่ามีรางวัลที่ได้รับ
อืม
โอ้นานแล้วครับ
หลายรางวัล
รางวัลอะไรเอ่ย
ตอนนั้น
รางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดเอาสักหนึ่งรางวัล ที่รู้สึกว่า
ก็ดีใจทุกรางวัลที่เคยได้รับนะครับ
หนึ่งตัวอย่าง
อืม
ก็ สมัยเป็นวัยรุ่นก็เล่นหนังเล่นอะไรก็ได้รับรางวัลมาเยอะแล้วฮะจริง
แล้วรางวัลทางด้านเพลงมีไหมคะ
ส่งเสริม
ทางด้านเพลงก็ได้มาเกือบหมดแล้วอะฮะหมายถึงว่าตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นก็เคยสมัยเป็นนักแสดงก็เคยรับตุ๊กตาทองพระราชทาน
โอ
อื
อื้ม
นะครับ
ม
ไม่ธรรมดา
แล้วก็ รางวัลอะไรนะ
เพลงที่ได้รางวัลคือเพลงอะไร
เพลง
ที่บอกว่าเราก็ได้รางวัลด้านเพลงด้วย
อ๋อนั้นสีสันอวอร์ดฮะก็ได้ในชุดปี 2538 นะฮะ
ชื่อเพลงอะไรครับ
สวัสดีแรปโยฮะนั้นชุดนั้นก็จะเป็นเพลงที่แบบก็มีส่งเสริมเรื่องของศิลปะไทยบ้าง
อ๋อ อ๋
อ๋อเลยได้รางวัล
ครับ
อส่งเสริม
ด้วย
ครับ
วัฒนธรรมไทย
ฮะ
แล้วก็ผลงานที่เรารู้สึกภาคภูมิใจ
อืม
ที่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่โดดเด่นก็ได้แต่เป็นเพลงที่ทำให้รู้สึกว่าเรา
เออ แต่เราภูมิใจ
เป็นที่ เราภูมิใจเราภาคภูมิใจอาจจะเป็นเพลงที่ไม่เคยอาจจะไม่เคยออกจาก
เหมือนนักร้องหลายๆคนที่เหมือนทราบเขาจะมีหนึ่งของเขาเหมือนกัน
มีหลายคนเขาก็มีหนึ่งเพลงหนึ่งในใจของตัวเอง
มีไหม
ผมจะชอบเพลงในอัลบั้มชุดเข้มเหมือนเดิมนะฮะชุดเข้มเหมือน
อาจจะ
เพลงเฉพาะอะไร
เดิม
ที่เหมือนเดิม
ชื่อเพลงว่าซ้ำรอย
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าคือจะรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเพลงที่ ไงอะตลาดมากนักอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันเป็นตัวแทนของตัวเรา
อ๋อ
ฮะหมายถึงว่า
หรือเปล่า เป็นตัวแทนของเรา
ทางของดนตรีอะไรมันจะเป็นเสียงคอร์ดแบบที่เราชอบ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าแต่งแบบนั้นออกมาขายคงขายไม่ได้ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
แล้วมีศิลปินในอดีตที่แบบว่าเป็นที่ชื่นชอบของเรามีไหม เออ
โอ้มีเยอะครับ
เป็นแม่แบบแม่แบบ
มีเยอะครับเอาคนไทยหรือฝรั่งนะครับพี่
เออ เอาคนไทยคนไทย
เอาคนไทย
คนไทยที่พวกเรารู้จักกันนะคะ
คนไทยเหรอครับก็ผมก็ชอบตั้งแต่ครูสุรพลนะฮะ
โอ้
อืมโอ้ แนวนี้เนาะ
ฮะ
ก็
เออ
ฮะครูสุรพลสมบัติเจริญผมก็ชอบ
ลูกทุ่ง แสดงว่าต้องร้องเพลงแนวลูกทุ่ง
ชอบเพลงอะไรคุณสุพลลองเอ่ยสักนิดหนึ่งนี้ ทางนี้
16 ปี
แห่งความหลัง
เพลงนี้เป็นเพลงที่ดัง
เนี่ยนะ
โอ
มาก
้
นะฮะแล้วก็ โอ้มีหลายเพลงฮะของครูสุรพลเนี่ยฮะ
ใช่เพลงสิ
หัวใจผมว่างนี่เลย
ฮะ
ให้คุณมานั่งกับจองอะไรเงี้ย
สิ้นสุดกันที
โอ้โหถึงรู้สึกจะโดนกับเพื่อน
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน
อย่าร้องต่อเลยเดี๋ยวร้องไห้ เออ ว่าไงครับ
ค่ะก็คือจริงๆเราจริงๆคุณบิลลี่เนี่ยอยู่ในวงการของเขาเรียกวงการมายา
ครับ
ครับ
วงการของความที่ว่าไปในทิศทางที่เขาเรียกความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย
อืมครับครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยมันมีจุดหักเหอะไรที่คุณบิลลี่ค่อนข้างจะใช้ชีวิตค่อนข้างสมถะ
เออถ้าเจอเลยเจอ
แล้วก็หันเหมาทางเรื่องของธรรมะ
อืม
มันมีตัว
มันอายุมันมากขึ้นแล้วอะครับพี่ครับหมายถึงว่าคนเราเนี่ย
อืม
เมื่อเวลาเราเป็นเด็กเรายังรู้น้อยผ่านโลกน้อย
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เราจะรู้สึกว่าคนที่ยังไม่มีประสบการณ์อู้อะไรมันก็ใหม่
อืม อืม
อุ้ยไอ้นี่ฉันก็ไม่เคยเจอ
อืม
ไอ้ก็ตื่น
อืม
โหนี่เวลาไปนี่มันก็ตื่นเต้นไปหมดใช่ไหมแต่ทุกๆ
เต้น
อืม
คนนะฮะในชีวิตพอ มาถึงจุดหนึ่งแล้วมันทำไปจนครบหมดแล้วเนี่ย
อืม
มันก็จะชักจะรู้สึกว่ามันก็อีหลอบเดิม
อืม
มันก็มีอยู่แค่
อืม
เหมือนเดิม
นั้น
มีแค่นั้น
อืมมันก็แค่นั้นเอง
ถูกไหมฮะมัน ฮะเหมือนกับว่าเคยกินอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้อาจจะเปลี่ยนคนทำ
อืม
เปลี่ยน
อืม
ใช่
จานมาใหม่
อืม
อืม
ใช่ไหมแต่รสชาติมันเหมือนเดิม
อืม
อ๋อ
อืม
อะไรก็ตามที่เราทำไปนานๆเนี่ยผมว่ามันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นเราก็มาเราก็ต้องแบบว่าเริ่มแบบแล้วอะไรที่มันทำให้นิ่งคือในชีวิตคนเนี่ยมันก็ต้องผ่าน
ใช่
ทั้งดี
ใช่
อืม
ทั้งร้าย
อืม
อืม
ดีใจเสียใจความสุขความทุกข์
ค่ะ
อืม
นี่เราผ่านมาหมดแล้ว
อืม
เหมือน
อืม
ใช่ไหมฮะ
กับว่าเราได้จุดของสัจธรรมของตัวเอง
อืม
เหมือนมนุษย์ทุกคนนะ
ได้ ได้สัจธรรมแล้วก็ได้เข้ามาเหมือนเข้ามาได้ธรรมะ
ฮะ
อืม
โดยได้ธรรมะโดยด้วยประสบการณ์ของตัวเอง
อืม
ด้วยหรือเปล่า
เมื่อถึงจุดหนึ่งผมว่ามันก็ต้อง ควรจะนะฮะจริงๆในโลกนี้เนี่ย ยิ่งพออายุ อย่าง อายุสัก40ขึ้นแล้วเนี่ย
อืม
อย่างที่บอกพอมันไม่มีอะไรตื่นเต้น
อืม
ใช่ไหมฮะเรื่องความรักหวือหวาแบบ
ทีนี้เท่าไหร่ละ40ขึ้น <laughs> ขอแทรกนิดนึง
44แล้วครับ
44
ครับ
44
44ฮะ
เพราะอย่างนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปในเรื่องธรรมะในเบรกที่
แต่น้ำไม่ถึง
อ่าใช่ใช่
2
โอ้ค่ะ
ตอนนี้แฟนอยากฟังเพลงแล้วล่ะที่เขานั่งฟังกลับไปบ้านเลยนะรีบไปเปิดทีวีดูเลยนะเมื่อกี้เขา
ใช่
โอ้เมื่อกี้แฟนเพลง
รายงานมา
แล้วฮะ
เมื่อกี้เข้ามาซื้อของกับคุณกล้วย
ใช่
ค่ะจะ
เขาเป็นชาวสมุทรปราการไม่รู้ฟังอยู่หรือเปล่านะคะ
ค่ะต้องรีบกลับไปที่บ้านดูรายการนี้โดยเฉพาะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรีบไปเขาบอกว่าถามคุณกล้วยว่า
อืม
อ่า
ใครมาอาทิตย์นี้บอกว่าคุณบิลลี่มานั่นเหรอรีบกลับ
อ่า ครับ
เดี๋ยวดูไม่ทัน
ตอนนี้เราจะไปฟังสองเพลงก่อนนะครับ
ใช่ใช่
รวดเลยใช่
ครับ
ให้คุณบิลลี่สามารถเล่นสดได้ด้วยนะครับ
ไหมคะ อืม
อ๋อ
คุณบิลลี่บอกว่า
เพลงอะไรครับพี่
สองเพลงนั้นคือเพลง
อ๋อ
ฝังไว้ในผืนดิน
ฝังไว้ในผืนดิน
ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวจะ
แล้วก็เพลง
เพลงที่สามเดี๋ยวเราจะบอกนะครับตอนนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวเล่นให้ฟังนะครับ
ครับคุณบิลลี่จะไปเตรียมตัวนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะตอนนี้คุณบิลลี่ก็ไปเตรียมตัวเพื่อจะ
ครับ
ร้องเพลงของเขาซึ่งเพลงที่คุณบิลลี่เอามาร้องเนี่ยนะจริงๆหลายๆเพลงของคุณบิลลี่ถ้าฟังให้ดีเนี่ยจะมีธรรมะสอดแทรกนะ
ครับผม ครับผม ครับเพลงเมื่อ
ใช่
จริงๆ
กี้เพลงแรกเลยไม่ได้บอกนะครับเพลงแรกชื่อเพลง
จะเอา
จะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะครับเป็นคำร้องของคุณนิติพงษ์หอนาคแล้วก็ทำนองโดยคุณจตุรนต์เอมบุตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพลงเมื่อกี้